ค่ะก็มาต่อมือข้างขวานะคะ อันนี้จะเป็นมือข้างขวา ลักษณะมือข้างขวาเนี่ยเส้นจะน้อยกว่าข้างซ้ายนะคะ เส้นข้างขวาน้อยกว่า เพราะดูจากเส้นแล้วเส้นน้อยไม่เยอะ มาดูเส้นนี้นะคะ ลักษณะมือก็สวยงามเหมือนแล้วนะคะ เป็นลักษณะมือของนักธุรกิจนักลงทุน ถ้าทำงานก็เป็นคนที่ สามารถที่จะก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานได้ แต่อันนี้มือนี้ ถ้ามาทางสายของทำส่วนตัวทำหรือทำ ธุรกิจก็สามารถที่ จะทำได้ เพราะว่าเป็นมือบุคคลบอกถึง วิสัยทัศน์กว้างไกลความรู้ความสามารถดี แล้วก็มีพลังด้วยนะคะมีเนี้ย เรามาดูเส้นใจนะ เอ้ยเส้นชีวิต ดูถ้าถ่ายมือมานี่ไม่แน่ใจว่าถ่ายเอียงหรือถ่ายเฉียงไหม ลักษณะมือมันเหมือน มันออกมาไกลมากเลย ออกมา แทบจะถึง โคนของเนินอาทิตย์ด้วยซ้ำไปนะเนี่ย อยู่เนินเสาแล้วกัน เหมือนลักษณะออกมากลางมือเนาะ เส้นแบบนี้เดินทางบ่อยเนาะ ก็ถ้าเป็นด้านสังคมก็ตามที่บอกไปข้างซ้ายแล้วเนาะ สังคมก็จะเป็นคนที่ พบปะ ผู้คนสังคมเยอะ ก็เหมาะกับนักธุรกิจนะ อย่างเงี้ย หรือการงานหน้าที่การงานที่สูงๆ ที่มีตำแหน่ง เพราะว่า เส้นจะยาว แต่ว่าเส้นอาทิตย์ข้างขวา เอ้ย เส้นชีวิตข้างขวาเนี่ย คล้ายๆว่าในภาพมันอาจจะ มีผิดพลาดบ้างเนาะ มันตรงนี้มันจะยุบหน่อยนึง ตรงนี้มันยุบก็เลยไม่แน่ใจบางทีมันจะเป็นที่การถ่าย แต่ถ้ายุบแบบนี้ก็ มันอยู่เนินเรื่องของครอบครัวหรือเนินเกี่ยวกับหลักฐานเนาะ ตรงนี้ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องนั้นตามที่พิมพ์ให้เนาะ ก็เช่นว่า ถ้าเรา มันมีเรื่องสุขภาพ เรื่องของหลักทรัพย์ เรื่องของครอบครัว คำว่าหลักทรัพย์ก็หมายถึงว่า เราไปลงทุนอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไปกู้เงิน เอาที่ไปค้ำ ไปจำนอง ไปกู้อะไรลักษณะนี้ เพราะว่าถ้ามองเกาะเนี่ย อีกในหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ ลักษณะบ้านก็น่าจะอยู่ไม่ไกลคลอง ของมีคลองมีแม่น้ำอะไรสักอย่างหนึ่ง มือจากเนี้ยเรามีเส้น เดินทางด้วยนะ แต่เนี้ย เหมือนกับลักษณะบ้านอาจจะมีสองที่ หรือเป็นบ้านเป็นที่ทำงานเดินทางไปมาอย่างเงี้ย ไม่ได้อยู่บ้านประจำนะ ก็เส้นสมองก็เช่นเคยนะ เฉียบคมเนาะ ก็ ดีค่ะ ไม่ได้ขาด เส้นสมองไม่ขาด แล้วก็เส้นวางแผนดี เส้นเจรจาดี มือข้างซ้ายนี่ข้างขวานี่ มองในภาพน่าจะมีมือขาดอยู่บ้างเส้นลายมือขาด นะคะเส้นลายมือขาดถ้ามองดู น่าจะเป็นเส้นลายมือขาดอยู่ตรงนิ้วก้อย อยู่ก็ต้องระวังเรื่องของอะไรอะตรงเนี้ย มันขาดแต่มันซ้อนกันนะมันขาดไม่เสียซ้อนกันแต่ระวังเรื่องอารมณ์ร้อน อารมณ์ร้อนเนี่ยก็มาอยู่จุดนี้ก็จะเป็นจุด ของบริวารหรือเรื่องของ ความรักเนาะตรงนี้ ก็มันเส้นซ้อนกันก็ต้องบอกเนาะบริวาร หรือความรักตรงนี้มันซ้อนกันถ้าเป็นเรื่องความรักก็ต้องระวังเรื่องของ อารมณ์ร้อนแล้วก็ ตัดสินใจหุนหันพลันแล่น กับเรื่องความรักอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเรื่องการเงิน ตรงนี้ แต่มันไม่ถือว่าเสียหรอกเพราะว่ามันมีเส้นเข้ามาซ้อนอยู่เหมือนลักษณะการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง จบบางอย่างแล้วก็เริ่มบางอย่างมากกว่าเพราะว่าเส้นมันก็ยังต่อขึ้นไปได้ด้วยดีนะวิ่งขึ้นไปได้ด้วยดี แต่มือข้างนี้จะไม่ค่อยเห็นเส้นวาสนาเห็นอยู่แค่นี้นะคะตามภาพ เนินนี้จะด้านหน่อยตรงนี้จะด้านหน่อยนึงนะก็ระวังเอาครีมนวดหน่อยนะคะตรงเนี้ยมันเป็นเนินสำคัญ นะคะอาจจะขับรถก็ได้อาจจะไปจับอะไรก็ได้ตรงเนี้ย มันก็ทำให้เรื่องของคุณภาพของตัวนี้มันด้อยไปนะคะ แล้วก็ดูจากเส้นวาสนามันเห็นอยู่แค่นี้จริงๆไม่แน่ใจว่ามือ มีอีกหรือเปล่าตรงนี้จะบางๆนะคะ มันอาจจะมาต่อตรงนี้ก็ได้นะเป็นวาสนาจากชีวิตตัวเองก็ได้แต่มันมองเห็นอยู่เท่านี้ก็เลยต้องขีดมาเท่านี้ถ้ามันขึ้นจากชีวิตก็เป็นวาสนาที่เราต้องสร้างขึ้นมานะคะ แล้วก็มาแตกเป็นเส้น ตัวนี้เป็นเส้นการค้าเส้นการค้าหรือเส้นการเจรจาเนี่ยเส้นการค้าจะเป็นเส้น เป็นแบบนี้ทั้งสองมือเป็นช่วงๆแบบนี้ที่ทำไว้ให้ แต่ตัวนี้เส้นวาสนาข้างขวาเนี่ย ในมือนี้มันจะเห็นมาแค่นี้นะคะแล้วก็มาสุดอยู่ตรงนี้ ก็ดูจากตรงนี้อายุ ช่วงนี้แหละมันจะเกิด แล้วมันจะมีเส้นบางๆต่อขึ้นมา2เส้นเหมือนแนวทางการเปลี่ยนแปลงการปรับอะไรสักอย่างหนึ่ง จริงๆถ้าวัดมือคร่าวๆตรงนี้น่าจะเป็น30 33 34หรือ35อยู่ประมาณนี้ด้วยนะแต่ถ้านับจากเนิน35ปีจะอยู่ตรงนี้นะคะ35อยู่เนินนี้ เนินนี้ถือว่าเป็นเนินไม่เสียนะเป็นเนินที่เขาเรียกว่า เป็นเนินวาสนานะมันก็มีเส้นอยู่นะเส้นเขาเรียกว่าเส้นตัวนี้เส้นพฤหัสเนี่ย เส้นเขาเรียกว่า เส้นขึ้นสู่เนินพฤหัสมาจากเนินเสาร์นะขึ้นจากตรงนี้ก็เส้นวาสนาสู่พฤหัสก็เหมือนการศึกษาค้นคว้าเปลี่ยนแนวทางใหม่ๆขึ้นมาก็ศึกษางานให้ดีก็ มันเป็นเส้นทะยานด้วยเส้นทะยานสู่ความสำเร็จ มันมองดูมันน่าจะเป็นช่วงของการปรับเปลี่ยนแนวทางอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ก็อัดเท่านี้นะคะเดี๋ยวมันยาวไปมันก็จะไม่ได้นะ มันยาวไป